สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ กลับมาพบกับครูน้ำอีกแล้วค่ะ สำหรับวิชาภาษาไทยในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนเรื่องการอ่านคำที่มีทอมณโฑกันค่ะ การอ่านคำที่มีตัวทอมณโฑ ในภาษาบาลีและสันสกฤตจะอ่านออกเสียงเป็นดอ คือการออกเสียงเหมือนดอเด็ก แต่เป็นเสียงที่ขึ้นนาสิกหรือขึ้นจมูก แต่เมื่อนำมาใช้ในภาษาไทย เราสามารถอ่านออกเสียงได้ทั้งสองแบบ นั่นก็คือออกเสียงทอ เป็นเสียงของทอทหาร และออกเสียงดอ นั่นก็คือออกเสียงดอเด็กนั่นเองค่ะ คำที่มีตัวทอมณโฑออกเสียงเป็นทอทหาร มีตัวอย่างคำที่ให้นักเรียนได้ฝึกท่องจำด้วยนะคะ มณฑก อกมณโฑ มณฑาโอ โถมณฑล กรีธา หน้าไปยน ทัณฑฆาต คันธสีมา จันทาน บัณฑูรนั้น กุณฑีคันทมาลา กุณฑล มัณฑนา ออกเสียงว่าเป็นตัวทอ ตัวอย่างคำที่มีตัวทอมณโฑออกเสียงทอ มีดังนี้ค่ะ บิณฑบาต อ่านว่า บิณฑบาต หมายถึง กิริยาที่พระภิกษุสามเณรรับของที่นำมาใส่บาตร ขันทศกร อ่านว่า ขันทศกร หมายถึง น้ำตาลกรวด เครื่องยาไทยชนิดหนึ่งคล้ายน้ำตาลกรวด น้ำตาลชนิดหนึ่งเกิดบนใบบัวหลวง มณโฑ อ่านว่า มนโท หมายถึง มเหสีของทศกัณฐ์ แม่ของนางสีดา มณฑก อ่านว่า มนทก หมายถึง กบ มนทุกหรือมันทุกก็ใช้ได้เช่นกันค่ะ มณฑล อ่านว่า มนทน หมายถึง บริเวณโดยรอบเมือง แคว้น มณฑา อ่านว่า มนทา หมายถึง ชื่อไม้ต้นชนิดหนึ่ง ใบใหญ่ รูปรี แกมขอบขนาน ดอกสีเหลืองนวล กลิ่นหอมแรงตอนเช้าตรู่ ทัณฑฆาต อ่านว่า ทันทะคาต หมายถึง ชื่อเครื่องหมายสำหรับฆ่าอักษรที่ไม่ต้องการออกเสียง เรียกอักษรที่ถูกฆ่าเสียง ซึ่งมีเครื่องหมายทัณฑฆาตกำกับอยู่ว่า ตัวการันต์ กุณฑล อ่านว่า กุน ทน หมายถึง ตุ้มหู ต่างหู ภัณฑาคาร อ่านว่า พัน ทา คาน หมายถึง โรงไว้ของ คลังเก็บสิ่งของ กุณโฑ อ่านว่า กุน โท หมายถึง คนโท หม้อน้ำคอสูงมีฝาปิด ไม่มีหูและพวย ทำด้วยดินเผา แก้ว หรือกระเบื้อง ภาคเหนือเรียกว่า น้ำต้น คำที่ตัวทอมณโฑออกเสียงเป็นดอเหมือนกับดอเด็ก มีกลอนให้เรียนได้ฝึกท่องจำดังนี้ค่ะ บัณฑิตคิดบันเดาะ ดังสะเจาะเกาะครุฑบิน บัณฑุกำพลยิน บันเดาะดิ้นสิ้นหรือยัง ปานดบพบปานดุ มณฑปผุบุจนพัง ออกเสียงเยี่ยงดอหวัง อย่าให้พลั้งนั่งอับจน ตัวอย่างทอมณโฑที่ออกเสียงดอเหมือนกับดอเด็ก เช่นคำว่า บัณฑิต อ่านว่า บัน ดิต หมายถึง ผู้มีปัญญา ผู้ทรงความรู้ นักปราชญ์ ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญา บุณฑริก อ่านว่า บุน ดะ ริก หมายถึง ชื่อเรียกบัวหลวงพันดอกแหลม สีขาว ซึ่งสามารถออกเสียงว่าบุณฑริกได้เช่นเดียวกันค่ะ มณฑป อ่านว่า มน ดบ หมายถึง สถาปัตยกรรมไทยแบบหนึ่ง ฐานล่างเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส หรือเป็นรูปตัดมุม สร้างด้วยไม้ หรือก่ออิฐถือปูน ยอดหลังคาเป็นทรงจอมแห บันเดาะ อ่านว่า บัน เดาะ หมายถึง กลองสองหน้าขนาดเล็กชนิดหนึ่ง มีหลักอยู่ตอนบน ผูกตุ้มห้อยลงมาทางหน้ากลอง ใช้ไกวให้ตุ้มแกว่งกระทบหน้ากลองทั้งสองข้าง พญาครุฑ อ่านว่า พะยาครุฑ หมายถึง พญานกในเทพนิยาย เป็นพาหนะของพระนารายณ์ ใช้เป็นตราแผ่นดิน และเครื่องหมายทางราชการ ซึ่งตัวอย่างคำนี้นะคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่าตัวมนทอมณโฑเนี่ยสามารถออกเสียงเหมือนกับดอเด็กที่ทำหน้าที่เป็นตัวสะกดได้ด้วยค่ะ สำหรับกิจกรรมในวันนี้ ครูไม่ได้มีใบงานให้นะคะ ให้นักเรียนถ่ายภาพขณะเรียนใส่ลงในอัลบั้มวิชาภาษาไทยค่ะ และอย่าลืมสะสางงานเก่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ สำหรับในวันนี้เวลาในการเรียนวิชาภาษาไทยก็ได้หมดลงแล้วค่ะ แล้วพบกันได้ใหม่ในบทเรียนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ